สวัสดีครับชาวราศีมีนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Channel ดูดวง by boopaya วันนี้จะมาดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมีนหรือว่าชาวราศีมีนสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะมาดูดวงให้กับชาวราศีมีนในช่วงของเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์แบบเต็มๆคลิปเลยนะครับ ก็ดูได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศีมีนนะครับ ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับใครอยากดูดวงเป็นการส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya เขียนไว้กับข้างล่างให้แล้วนะครับ เราจะใช้โหราศาสตร์ไทยกับการโคจรของดวงดาวร่วมเปิดไพ่พยากรณ์ด้วยนะครับทำนายร่วมกันเพื่อเกิดความแม่นยำมากที่สุดนะครับ อิทธิพลของดาวราศีมีนลัคนามีนดาวประจำตัวของคุณคือดาวพฤหัสบดีตอนนี้ดาวพฤหัสบดีโคจรอยู่ในเรือน กัมมะกลางฟ้าเลยนะครับมีอิทธิพลต่อดวงชะตาของคุณมาก จนถึงวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมดาวพฤหัสบดีจะโคจรไปที่ราศีพิจิกเป็นภพเรือนสุภะนะครับก็ถือว่ายังดีอยู่แต่เป็นตำแหน่งมหาจักรในช่วงของวันที่ ยี่สิบห้า ไปก็จะทำให้ตนุนั้นมีความบากบั่นทุกสิ่งทุกอย่างกับในเรื่องของความสำเร็จหรือเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่จะเดินไปต่อหรือจะหยุดหรือจะเป็นในทิศทางใดเราก็จะมาดูต่อนะครับอิทธิพลของดาวแห่งความรักของชาวราศีมีนคือดาวพุธดาวพุธเนี่ยตอนนี้ได้โคจรอยู่ที่ราศี เมษนะครับเป็นเรือนที่นำหน้าลัคนา ก็ยังถือว่าเป็นภพเรือนที่ดีนะครับ ร่วมกลุ่มกับดาวอาทิตย์ด้วยดาวอาทิตย์มาจากเรือนอริอาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของอุปสรรคปัญหาสักเล็กน้อยของชาวราศีมีนนะครับอาจจะมีปัญหาที่ไม่ถูกใจกันหรือมีระหว่างคำพูดคำจาที่อาจจะเหมือนมีปัญหากันมีบางสิ่งบางอย่างที่อาจจะยังไม่ชัดเจนอิทธิพลของดาวราหูนะครับโคจรไปอยู่ในเรือนพันธุจริงๆลัคนาราศีมีนเนี่ยดวงช้ำนะครับบางคนอาจจะดวงแตกได้เพราะดาว ราหูไปอยู่ในเรือนพันธุเนี่ยนะครับ ราหูสี่สี่นะครับเป็นราหูที่แบบเขาเรียกว่าดวงพินทุบาทเนาะยังไงก็คงต้องระมัดระวังในเรื่องของใครที่มีครอบครัวแล้วเนี่ยเพราะว่าดาวราหูเนี่ยไปเบียนอยู่ในเรือนที่อยู่อาศัยเบียนอยู่ในลักษณะของอ่าความมั่นคงของครอบครัวความมั่นคงของชีวิตของตัวคุณทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมีความแกว่งแต่มันก็มีความโชคดีอยู่เพราะดาวราหูนั้นเล็งดาวเสาร์เป็นคู่มิตรนะครับ คืออันนี้เราก็พูดกว้างๆให้ไปถึงในภาพรวมของครอบครัวของคนที่มีครอบครัวในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ก็ต้องระมัดระวังด้วยเช่นกัน ไพ่หลัก Main Energy ของเดือนนี้นะครับ ก็คือ Wheel of Fortune เนาะ Wheel of Fortune เป็นไพ่ใบแรกคือจริงๆก็ยังเป็นดวงที่ดีนะครับ ใครที่มีปัญหาหรือใครที่มีในเรื่องของความรักที่ เหมือนกับมันจะดีก็ไม่ดี มันจะร้ายก็ไม่ร้ายเนี่ย แต่มันก็ยังมีในทิศทางที่ดีนะครับ Wheel of Fortune เป็นไพ่ของวงล้อแห่งโชคชะตา ที่ดลบันดาลให้ตัวคุณนั้นอาจจะได้พบกับคนเก่า นะครับ หรืออาจจะมีความรักที่มีการแบบหมุนเวียนผลัดเปลี่ยนเข้ามาในชีวิตอยู่เรื่อยๆ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่า Wheel of Fortune เนี่ยเป็นไพ่ที่สำหรับการกลับมาของคู่ของคนรักก็ได้เช่นกัน หรือยังหมายความว่า ยังมีคนที่จะคอยเข้าหาในคุณในช่วงของเดือน พฤษภาคมได้เช่นกัน สมมติว่าคุณอาจจะโสด คุณอาจจะมีคนเข้าหาตัวคุณในช่วงของเดือนนี้ได้เหมือนกัน เพราะอะไรครับ เพราะมันมี Seven of Cups เกิดขึ้นด้วย Seven of Cups แล้วก็ Wheel of Fortune เนี่ยมันเป็นวงล้อแห่งการดึงดูดเพศตรงข้าม หรือดึงดูดเรื่องของความรักความสัมพันธ์ให้เข้ามา ติดต่อสานสัมพันธ์กัน ไม่ว่าจะเป็นรักเก่าหรือรักใหม่ คุณก็ได้ในเรื่องของความรักที่ดีนะครับ แต่ว่า Seven of Cups เนี่ยเป็นไพ่ Imagine หรือความรู้สึกสิ่งต่างๆ ที่คุณอาจจะคิดเยอะไปหน่อยสำหรับบางคน และยังมีไพ่ The Moon มาขยายกับ Seven of Cups นี้ยังบอกว่าคุณคงจะ คิดแล้วก็ค่อนข้างแบบซีเรียสกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ค่อนข้างเยอะพอสมควร อิทธิพลของดาวศุกร์นะครับ มาทับกับลัคนาของตัวคุณเป็นตำแหน่ง อุดเลยนะครับ มหาอุดเลย ก็เลยทำให้ตัวคุณนั้นค่อนข้างเหมือนกับวุ่นวายใจวิตกกังวล หรือว่ามีความรักความสัมพันธ์ที่เซนซิทีฟกับความรักมากๆเลย ใครที่มีความรักที่ดีก็จะดีมากๆ ส่วนใครที่มีความรักที่ไม่ดีก็ต้องระมัดระวัง เพราะอิทธิพลของ ดาวศุกร์ที่มาทับเนี่ยมีทั้งเรือนสหัชชะและเรือนมรณะ มาทับลัคนาเป็นมหาอุดเลย หมายความว่าอาจจะมีความรักที่มีเกณฑ์ของการเปลี่ยนแปลง มีความรักที่เชิงซ้อนนะครับ หรือมีความรักที่อาจจะไม่ได้ราบรื่นด้วยกลีบกุหลาบอะไรแบบเนี้ย แต่ถามว่ามันมีไพ่ที่ดีไหม มันมีไพ่ที่ดีนะครับ มีไพ่สิบถ้วย มีไพ่อ่า Queen of Cups แล้วก็ Wheel of Fortune เป็นตัวของตัวคุณเองแล้วแหละ แต่ อย่างที่บอกว่า การดูดวงต้องแบ่งออกเป็นสองอย่าง ก็คือหมายความว่ามีทั้งดีแล้วก็เสีย เราจะไม่พูดเรื่องดีอย่างเดียว หรือเราจะไม่พูดเรื่องเสียอย่างเดียว เราจะพูดทั้งดีและเสีย เพราะว่า คนเราเกิดมาไม่มีคำว่าดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีคำว่าเสีย ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ายังไงก็ใช้วิจารณญาณในการดูดวงด้วยนะครับ เพราะว่าไพ่นี่อ่านตามราศีไม่ได้อ่านตามดวงบุคคล นะครับ ก็อาจจะใครที่มีปัญหา มีความหวาดระแวง มีความคิดที่เหมือนกับ ไม่โอเคนะครับ ติดลบเนี่ยพอไพ่ The Moon คือไพ่ที่ที่ติดลบเนาะ ไพ่ Seven of อ่า Cup ก็หมายถึงการเป็น Imagine คือความฟุ้งมโนคิดมากไปหน่อยกับความรู้สึกต่างๆ แต่มันก็มีสัญชาตญาณบางสิ่งบางอย่างที่บอกว่าคุณถูกทำอะไรลับหลังหรือเปล่านะครับ ไพ่บอกว่าคุณคิดแล้วแหละว่าคุณ เหมือนกำลังมีลางสังหรณ์บางสิ่งบางอย่างที่บอกว่า มันมีบางสิ่งบางอย่างที่เกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันนะครับความไม่เข้าใจกันบ้างอะไรทำนองเนี้ยเพราะอะไรครับ เพราะว่าตอนนี้มีราชินีถือ ไม้และมีคิงถือไม้มาด้วยกันเลย ใช้อารมณ์ทั้งคู่เลยไม่ว่าจะเป็นตัวคุณและเขา นะครับใช้อารมณ์ทั้งคู่เลยคุณต้องระมัดระวังเพราะดาวประจำตัวเป็นเกษตรก็คือการใช้ใช้เอาแต่ใจไปนิดหนึ่งนะครับยึดติดมากเกินไปและกุมกับดาวเสาร์คือคู่ขัดแย้ง พฤหัสกับเสาร์คือคู่ขัดแย้งคู่สองขั้วและเล็งกับดาวราหูภพวินาศมีอะไรที่มีปกปิดอำพรางซ่อนเร้นคือต้องฉากกันระหว่าง Queen of Wands นะครับแล้วก็ King of Wands เนี่ยมีทั้ง อ่าเขาเรียกว่าคู่ผัวเมียนะครับเจอกันเนี่ยแล้วร้อนแรงใส่กันมากเลยคงต้องระมัดระวังแล้วก็ต้องฉากกันต้องแบบมีปัญหาที่ต้องเคลียร์ต้องสะสางกันหรือต้องมีคนใดคนหนึ่งที่ต้องแบบ ยอมแพ้แต่ถามหน่อยเถอะว่าสิงโตหรือเสืออยู่ในถ้ำเดียวกันมันไม่ได้ถูกไหมครับดังนั้น Queen of Wands เนี่ยเป็นคนทำอะไรที่จุกจิกจู้จี้เป็นคนที่อะไรรู้สึกเหมือนกับว่าทำแล้ว ต้องเด็ดขาดแล้วก็บังคับหน่อยเป็นผู้หญิงที่ต้องบังคับผู้ชายสะกดข่มผู้ชายเกินไปสำหรับผู้หญิงส่วนผู้ชายก็คงจะต้องแบบว่าเอาเปรียบผู้หญิงมากเกินไปนะครับหรือว่าอาจจะมีเล็กมีน้อยแต่ไม่ยอมเปิดเผยหรืออาจจะปิดบังอำพรางไว้ไม่ยอมซ่อน ไม่ยอมบอกความจริงเพราะดาววินาศเนี่ยดาวเบื้องหลังเนี่ยเล็งกับดาวประจำตัวด้วยนะครับก็หมายความว่าคุณอาจจะมีคนเข้าหาแหละแต่ว่าไม่ยอมบอกเขาอะไรแบบเนี้ยเพราะอะไร มี Seven of Cups เกิดขึ้นแสดงว่าไม่คุณก็เขาคนใดคนหนึ่งเรื่องอาจจะสับกันก็ได้ต้องมีคนใดคนหนึ่งที่ทำอะไรไม่ชัดเจนมีคนเข้าหาเยอะนะนะครับอืมประมาณนี้แต่คุณก็รู้นะ ว่าประมาณว่าเหมือนกับระแคะระคายกับสิ่งที่มันไม่ชัดเจนเนาะเพราะว่าไพ่ยังบอกแล้วว่าทั้งคิงและควีนมาเลยทั้งสอง แปลว่ายังไงก็มีอารมณ์แรงใส่กันหน่อยคุณคงต้องระมัดระวังแล้วก็สะกดข่มอารมณ์ให้ดีนะครับ เอ่ออิทธิพลของดาบนะครับยังมีมาสอง นี่ความวิตกความกังวลและยังมีความไม่ชัดเจนนะครับความไม่ชัดเจนก็คือ Seven of Swords เกิดขึ้น Seven of Swords กับ The Moon เกิดขึ้นเนี่ยเป็นไพ่ที่เหมือนกับทำอะไรไม่ชัดเจนระหว่างกันและกันต้องมีคนใดคนหนึ่งทำไม่ชัดเจนคุณหรือว่าเขา อันนี้คุณคงรู้แก่ใจนะครับว่าใครเป็นคนทำเนาะ ก็ถามว่ามีสิทธิ์เป็นตัวคุณเองไหมมีสิทธิ์เป็นตัวคุณได้เพราะดาววินาศเล็งดาวประจำตัวแต่ก็หมายความว่าอาจจะหมายความว่าคู่ครองคนรักของคุณก็ได้ถ้าไม่ใช่ตัวคุณเนาะมันมีอยู่สองกรณีเท่านั้นแหละมันอยู่ที่ว่าใครเป็นคนที่ จะมีรักซ้อนเข้ามาแต่บางทีอาจจะไม่เชิงซ้อนหรอกแต่มีแค่คนมีคนเข้าหาตัวคุณมีคนเข้าหาตัวคุณเพราะคุณมีเสน่ห์เยอะเนาะมีมีเจ็ดถ้วยเกิดขึ้นเนี่ยก็เลยคงต้องแบบค่อยๆคิดค่อยๆทำและถ้าคุณมีคู่อยู่แล้วไม่ควรไปสุงสิงกับเขามากเพราะอะไรมันจะเกิดความร้าวฉานระหว่างตัวคุณกับเขาก็ได้เช่นกันเพราะว่าถ้า คือการเป็นแฟนกันเนี่ยมันต้องไว้เนื้อเชื่อใจกันนะครับแล้วก็ต้องแบบเห็นอกเห็นใจกัน อะไรที่มันมากเกินไปเราควรที่จะตัดเพื่อไม่ให้ก่อเกิดปัญหาจะดีกว่าเพราะแฟนของคุณหรือตัวคุณเนี่ยระแคะระคายแล้วว่าจะมีใครเข้ามา ประมาณเนี้ย คุณคงต้องจัดสรรในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของตัวคุณด้วยนะครับเพื่อความรักของตัวคุณอิทธิพลของ Six of Swords เกิดขึ้นหมายความว่าถ้าเกิดคุณมีปัญหาใจกันมีความระหองระแหงใจกันมีโอกาสถามว่าเลิกกันไหม อืมมันก็พอมีโอกาสเลิกกันได้แต่ก็ไม่ได้เด่นมากแต่ว่า มีโอกาสเลิกกันได้เพราะพฤหัสกุมกับดาวเสาร์เล็งดาวราหูมีโอกาสเลิกกันมีโอกาสหย่าร้างกันนะครับเพราะบางคนเนี่ยอาจจะอยากปล่อย เพราะว่าบางคนอาจจะเป็นลักษณะของความไม่ชัดเจนมาเรื้อรังจนนานเกินกว่าที่จะแก้ไขเยียวยาในเรื่องของจิตใจที่จะแบบจะอยู่ด้วยกันต่อไปได้ คุณเลือกที่จะจบความสัมพันธ์และเดินออกจากตรงนี้ไป move on ไปข้างหน้านะครับเพราะว่า Six of Cups ปรากฏขึ้นคือการปล่อยวางกับความรักและเดินไปข้างหน้า นะครับ Six of Wands ก็หมายถึงว่า Six of Swords ก็หมายความว่าการปล่อยวางและทิ้งกับทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อเดินไปข้างหน้า move on ไปข้างหน้าทั้งคู่เลยไพ่บอกว่าให้คุณเข้มแข็งตัดใจสำหรับใครที่มีคู่ซ้อนเนี่ยตัดใจไปเถอะเพราะว่าความรักความสัมพันธ์บางทีมันอาจจะ เหมือน เหมือนกับแบบมันถึงจุดอิ่มตัวสำหรับบางคนที่ไม่อยากรอคอยคุณก็เดินไปเถอะอย่าอาลัยอาวรณ์กับสิ่งที่มันอยู่ในเรื่องของ อ่าณปัจจุบันหรือในอดีตคุณเดินไปข้างหน้าเลยดีกว่าเพราะว่าถ้าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมันมีสิ่งที่ดีมันก็จะดีเกิดขึ้นนะครับเพราะดาวประจำตัวจะเดินเข้าไปสู่เรือนสุภะเป็นมหาจักรคืออาจจะมี ความบุกบ่าฝ่าฟันที่จะต้องอยู่ในคนเดียวก่อนนะครับบุกบ่าฝ่าฟันในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่ต้องใช้เวลาบุกบ่าฝ่าฟันในเรื่องของการที่ต้องปรับเปลี่ยนการเข้าใจกันหรือทุกสิ่งทุกอย่างต้องใช้เวลาทั้งคู่เลยมันก็คงหมายความว่าคงจะละทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อเดินไปข้างหน้าถ้าเรามัวแต่จมอยู่ในอดีตเหมือนเดอะมูนเนี่ยคือการจมอยู่ในอดีตจนเกินไปทุกสิ่งทุกอย่างก็จะเกิดแต่ความระหองระแหงใจกัน Wheel of Fortune มาบอกแล้วนะครับว่าเราควรที่จะมุ่งหน้าไปข้างหน้าก็ได้นะครับเพื่อความผาสุกและความสงบสุข อิทธิพลของไพ่ Queen of Cups เกิดขึ้นนะครับ คืออาจจะมีคนเข้าหาตัวคุณใหม่อีกคนหนึ่งนะครับอาจจะเป็นคนธาตุน้ำก็ได้ก็คือราศีพิจิกราศีกรกฎแล้วก็ราศีมีนก็คือราศีธาตุเดียวกับตัวคุณเลยบางคนอาจจะคุยกับคนธาตุไฟนะครับเมษสิงห์ธนูเนาะแสดงว่าคุณมีโอกาสที่คุยอยู่สองธาตุก็คือธาตุน้ำด้วยกันแล้วก็ธาตุไฟ เนาะก็อาจจะเป็นลักษณะนี้ก็ได้แต่ว่าพยายามอ่อนตามอ่อนโยนอ่อนหวานอ่อนโยนนะครับแล้วก็พยายามแบบทำอะไรที่เหมือนกับว่าต้องเห็นอกเห็นใจผู้อื่นด้วยถึงแม้ผมทราบนะครับว่าคุณอาจจะเจ็บแต่คุณก็ต้องรู้จักแบบ ดูแล take care เอาใจใส่ คนอื่นเพื่อให้ เขานั้นเห็นถึงความดี หรือเห็นในเรื่องของความเป็น สิ่งที่ดีของตัวคุณ เพื่อที่ถ้าเกิดเขาไปมีใครสุดท้ายเขาจะกลับมาตายรังนะครับ เพราะอะไร เพราะ Wheel of Fortune หมายความว่ายังไงเขาก็มีโอกาสที่จะกลับมา ขอให้คุณนั้นยอมที่จะปล่อยวางและละทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างซะ ถ้าเขามีมือที่สามคุณไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวกับเขา move on ไปข้างหน้าอย่างเดียว ปล่อยมันทิ้งไปแล้วเดินไปข้างหน้านะครับ คุณรออยู่สองกรณีได้เลย คือหมายความว่า move on ไปข้างหน้าแล้วคุณควรที่จะรอสองกรณีตรงที่ว่าหนึ่งรอแห่งความชัดเจน รอให้เขาสองคนนั้นน่ะ เลิกแล้วต่อกัน เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะความรักของมือที่สามไม่ยั่งยืนหรอก มันเป็นความรักที่ฉาบฉวย เป็นความรักที่ถูกแทรกแซง เป็นความรักที่ไม่ได้เป็นความรักที่ดี เป็นความรักที่เข้ามาแบบ เหมือนกับหลงผิดคิดผิด สุดท้ายมันก็จะต้องเลิกไปในไม่ช้านี้ มันมีไพ่ของการกลับมาของคู่ของคนรักด้วยนะครับ ถ้าคุณรู้จักอ่อนหวานอ่อนโยนและทุกสิ่งทุกอย่างก็จะ กลับมารักกันเหมือนเดิม Ten of Cups เกิดขึ้น นะครับ ความรักความสุขที่ยังดีอยู่เพราะดาวแห่งความ รักของตัวคุณโคจรไปโยกหน้าลัคนานะครับ ก็เป็นตำแหน่งที่ดีมากๆเลย ก็จะส่องแสงให้ถึงลัคนาของตัวคุณทำให้ตัวคุณนั้นสามารถที่จะติดต่อสานสัมพันธ์กับเขาได้อีกครั้งหนึ่งสำหรับใครที่ต้องการที่จะมีความรักที่กลับมา คุณก็จะมีโอกาสได้กลับมารักกันเหมือนเดิม หรือ ใครที่ไม่ต้องการที่จะอยากได้ความรักเก่าแล้ว รู้สึกว่าความรักมันแย่ความรักมันห่วยมากแล้ว หรือว่ามันไม่สามารถจะเดินต่อ ไปแล้วละทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเดินไปข้างหน้าแล้ว คุณก็จะได้ความรักครั้งใหม่เกิดขึ้นได้ เพราะมี of Wheel of Fortune และมี Ten of Cups ก็จะมีคนที่จะมาเติมความรักความสุขกับตัวคุณได้ในช่วงของประมาณปลายเดือนถึงต้นเดือนหน้านะครับ ยังไงเราก็จะมาดูอีกครั้งหนึ่งว่าความรักของคุณนั้นจะเป็นในทิศทางใด จะสุขสมบูรณ์ได้แบบที่ไพ่บอกหรือเปล่านะครับ เราก็ควรจะต้องมาตรวจสอบพยายาม ละทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อก่อเกิดกำเนิดใหม่นะครับสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ